สวัสดีครับวันนี้มาพบกับเรานะครับในเสียงสำเนียงภาษาใต้นะครับวันนี้เราพาท่านผู้ชมมาเที่ยวกันที่ศูนย์เครือข่ายสบกอำเภอชะอวดนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชเราพาท่านผู้ชมมาเที่ยวอยู่ที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์อำเภอชะอวดนะครับเดี๋ยวเราไปพบกับพี่กุลเดชยมประมาทนะครับผมว่าแกต้องยุ่งอยู่ด้านในแน่วันนี้นะครับถ้าการเรียนรู้ของที่นี่นะครับมีทางด้านการเกษตรด้านประมงด้านปศุสัตว์นะครับให้ชุมชนได้เรียนรู้นะครับและทีนี้ก็ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนพื้นที่ใกล้เคียงด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปหาพี่กุลเดชด้านในกันเลยครับตามผมมาเลยครับ สวัสดีครับพี่กุลเดชครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้นะครับเราอยู่กับพี่กุลเดชยมพมาศนะครับตอนนี้พี่กุลเดชกำลังทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
อ๋อพอดีวันนี้หลังจากนี้ครับเราจะมีคณะข้ามานิดนึงนะครับแล้วก็พอดีกำลังเก็บสถานที่อยู่นะครับว่าจะรับคณะ
โอ้
ดูดูงานในพื้นที่กับว่ามาเล่เรื่องอาชีพอะไรที่เราทำกันอยู่บ้างนะครับตรงนี้ว่าในส่วนของเราเองเนี่ย
ครับ
พยายามที่จะ สื่อสารให้กับทีมงานที่เข้ามาทุกคน
ครับ ตอนนี้นะครับกิจกรรมของพี่กุลเดชเองมีตั้งเยอะแยะมากมายนะครับทางด้านการเกษตรด้านประมงด้านปศุสัตว์นะครับมีการปลูกพืชผสมผสานที่หลายๆกิจกรรมเดี๋ยวผมให้พี่กุลเดชนะครับช่วยบรรยายว่าครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมตามมาเลยครับ ตามมาอยู่ดูในแปลงของพี่กุลเดชเลยนะครับพี่ดูร่มรื่นมากเลยนะครับ
ครับ ครับก็ในส่วนของเราเองเนี่ยเราก็มีเรื่องปักเรื่องพวกนี้นะครับอันนี้เราเป็นปลายกล้องประจำพันกล้อง
แล้วอยากให้พี่ช่วยมา
ครับอ่าตัวนี้ครับอันนี้ก็ในต้นกล้องอำอำ
ตอนนี้เราอยู่อยู่ตรงตรงตรงไหนครับพี่
อำเภอชะอวดครับอันนี้
อันนี้อำเภอชะอวดนะครับ
ครับอันนี้ก็เป็นเครือข่ายนะครับเครือข่ายของของอ่าเราที่ที่มีอยู่ในเครือข่ายที่ว่าเราประสานงานเชื่อมต่อกันตลอดนะครับตรงนี้และในต้นกล้องแต่ละตำบลด้วยนะครับที่เราประสานกันอยู่ตรงนี้ครับ อันนี้ก็มีเบอร์ติดต่อครับ
ของพี่เดชก็คือพี่กุลเดชยมประมาณนะครับอยู่ตำบลถาสะเม็ดอ่าครับ
ครับ ครับ ทาสเมตครับอันนี้ทาสเมตครับแล้วก็
ก็
ในต้นของเราก็มีเบอร์โทรมีอะไรกันอันนี้ก็ คนที่มากก็ได้ติดต่อได้เลยครับตัวเดียวได้เลย
ครับอ๋อตอนนี้ก็คือมีทุกตำบลนะครับเป็นเครือข่ายการท่องเที่ยว
ครับ ครับ ครับก็ในส่วนของท่านเรียนรู้นะครับที่ที่นี้นะครับอ่าผมก็เป็นประธานทุนเครือข่ายท่องเที่ยวของตำบลอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของท่านเราเนี่ยก็จะมีเรื่องการปลูกผัก นะครับการเลี้ยงแพะเลี้ยงการทำดินปลูกการทำต้นร่มๆอะไรต่างๆเกษตรผสมผสานนะครับการปลูกส้มจูกุนนะครับแล้วก็การเลี้ยงผึ้งนะครับแล้วก็ในต้นของเราเองเนี่ยก็ปลูกผักตัวไปนะครับที่ปลูกผักแล้วก็ทำไม้ในในพื้นที่ด้วยนะครับแล้วก็ในการทำปุ๋ยก็คือจัดการในข้องการราชการคือเอาข้างในต่างวัดที่มีอยู่นะครับเพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ที่สูงสุดนะครับเพื่อที่จะให้ได้
ครับ
สิ่งที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับและการมีการแปรรูปอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเราก็ไปเล่กันเดี๋ยวนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ครับ ไปกันเลยครับ
ครับ
ไอ้มีเลี้ยงผึ้งใช่ไหมครับนี่
ครับอันนี้เลี้ยงผึ้ง
ผึ้งอยู่นะครับ
อันนี้ผึ้งอยู่ครับ
เปิดได้ไหมครับพี่
อ่าไอตัวนี้ไอตัวนี้จะเป็นอ่าเปิดฝ้าบนครับไอตัวนี้
อ๋อ
อ่าจะจะมีอีกชุดหนึ่งที่เปิดฝ้าหลังได้ครับตัวนี้
อันนี้มีผึ้งอยู่ด้านในนะครับ
อันนี้ผึ้งอยู่ด้านใน อันนี้แต่ว่าไอเปิดก็เปิดได้ครับ เนี่ยครับ
อ่าเดี๋ยวกลองซูมเข้ามาแค่ๆเลยครับ
ครับครับก็ในส่วนของอ่าอีกท่านหนึ่งนะครับที่ว่าเราอ่าส่วนใหญ่จะมีคนเข้ามาศึกษาดูงานอยู่เป็นบ่อยๆประจำนะครับก็คือในส่วนของการเลี้ยงปูดำก้นโดนะครับแต่ส่วนนี้ก็คือในการเลี้ยงในพื้นที่น้ำจืดเนี่ยเราใช้เกลือเกลือดำนะครับเกลือดำเอามาบริหารจัดการในส่วนของการเลี้ยงทั้งหมดเนี่ยใช้น้ำหมุนเวียนอยู่สี่ปีนะครับเราไม่ได้เปลี่ยนไปไหนนะครับและก็ไม่ได้ถ่ายน้ำทิ้งไอ้ไอ้พื้นที่เสียหายนะครับตรงนี้เดี๋ยวก็ เราจะใช้ปูดำนะครับต่างฟังอันดามันและอ่าวไทย นะครับเอามาเลี้ยงนะครับระบบก็คือเราคุ้นเพื่อที่จะให้ได้จำหน่ายภายในหนึ่งเดือนหรือ สองเดือนอย่างเต็มที่นะครับเพื่อที่จะให้ลูกคุ้นซึ่งเป็นผู้ปลูกและต่างๆที่ เราไม่สามารถที่จะจัดการได้ในบางส่วนนะครับเพื่อที่จะให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นและก็ให้ราคาดีขึ้นนะครับตรงนี้ก็เรามาเลี้ยงส่วนหนึ่งเนี่ยส่วนหนึ่งก็จำหน่ายตัวไปเลยครับส่วนหนึ่งเราไปรูป
ครับ ครับ ครับ
ทำขนมจีบปูนะครับแล้วก็พัดมีปูดำอะไรพวกนี้ครับเราค่ายจำหน่ายเวลาเรารับคณะ ศึกษาดูงานที่มาดูในทุนของเราเองนะครับตรงส่วนนี้จะทำกันอยู่แบบนี้นะครับตรงนี้ในการเลี้ยง
ครับ อยากให้พี่ช่วยเล่าวิธีการเลี้ยงปูสักสักนิดนึงครับ
ครับ
เราต้องเตรียมน้ำหรือต้องเตรียมวัสดุหรือครับ
อ่า อ่าส่วนใหญ่นะครับในส่วนของการเลี้ยงปูดำก้นโดนะครับเราจะใช้น้ำน้ำจืดนะครับผสมน้ำเกลือนะครับแล้วก็เราลั่นน้ำไว้ประมาณสามอาทิตย์นะครับก็คือตีน้ำหมุนเวียนอะไรเนี้ยครับสามอาทิตย์ในส่วนของการตีน้ำหมุนเวียนสามอาทิตย์เนี้ยเราต้องเตรียมขา
ครับ
พี เอช น้ำอะไรต่างๆความเข้มอยู่ประมาณสิบแปดถึงยี่สิบนะครับแล้วก็
ครับ
พี เอช เนี่ยก็อยู่ เจ็ดจุดเจ็ด อ่าถึงแปดนะครับส่วนเลทาต่างๆนี่ก็เราจะใช้มูลไส้เดือนแต่ก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับเหมือนตัวตัวนี้ที่เราถือตัวนี้ก็คือสังเคราะห์แสงที่เราทำเองนะครับก็คือทุกคนสามารถทำได้นะครับก็คือใช้ไข่เป็นว่านน้ำปลานะครับแล้วก็เพื่อปรุงจุลพวกนี้
ครับ
นะครับแต่ก็ใช้ ไข่เอามาใส่ในน้ำร้อนเนี่ยแล้วก็ทำตักได้ไว้นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยที่เป็นพระเอกของเรื่องก็คือเวลาเราเอาอาหารไม้ปูนะครับเป็นปลาทดอะไรพวกเนี้ยหรือว่าจะเป็นห้อยนะครับพอเขาไว้เราก็กินไปเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเกิดแอมโมเนียในระบบนะครับพอเกิดแอมโมเนียปั๊บเนี่ยเราก็จะใช้ตัวเนี้ยครับเราเทลงไปนะครับพอเราเทลงไปเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
อ่าเอ็มอ่าจุลินทรีย์ตั้งก่อแท่งเนี้ยก็จะไปกิน ระบบแอมโมเนียทั้งหมดที่เกิดขึ้นในระบบซึ่งทำให้น้ำลบมาดีเหมือนเดิมนะครับไอ้ตัวเนี้ยถึงไม่จำเป็นแต่ต้องเอาน้ำเนี่ยต้องใต้ทิ้งไปนะครับอ่าก็คือจะทำให้เลตาอะไรต่างๆเนี่ย
อืม น้ำหมุนเวียนครับนะ
กับหมุนเวียนอยู่ตลอดแล้วก็เกลือเล อะไรต่างๆหรือว่าเลตาดนะครับหรืออ่าอ่ แคลเซียมอะไรพวกนี้แมกนีเซียมหรือหรือสิ่งต่างๆเนี่ยก็จะสะสมเลยก็มากขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับตรงเนี้ยอ่าสิ่งที่ว่าพอครบที่ปีเนี้ยเราก็จะเก็บไว้ในทั้งเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เอาเอาค่าระบบบางส่วนนะครับตรงเนี้ย
ครับ อ๋อครับ เราใช้ขนาดปูกี่เส้นกับเรียงครั้งแรก
อ่าส่วนส่วนนี้ขั้นต่ำเนี่ยผมจะแต่ส่วนนี้จะแนะนำให้ครับทีมที่มาทุกท่านงานเนี้ยก็ให้อยู่ที่ไส้ที่ประมาณอ่าสิบตัวโลหรือสิบห้าตัวโลแต่สิบห้าตัวโลเนี่ยอาจจะเล็กไป
ครับ
อาจจะเราใจห้าตัวโลก็ได้เป็นแต่ว่าเป็นผู้ปลูกพวกเนี้ย
ครับ
นะครับถ้าหากว่าเราโลจากเอาตัวเล็กมาเลี้ยงให้ตัวใหญ่เนี่ยมันจะช้า
ใช่
ช้าครับใช้เวลานานนะครับเราก็จะเลี้ยงระบบเนี้ยก็คือระบบอันเราคุ้นปูค่ายดีวะนะครับเราจะทำให้เลี้ยง
ครับ อันนี้เลี้ยงได้ทั้งเพศผู้เพศเมียใช่ไหมครับ
เลี้ยงอะไรทั้งหมดเลยครับเลี้ยงทั้งหมดเลยครับแต่ว่าต้นทุนราคาก็ถือว่าก็ไม่ไม่สูงนะครับตัวนี้สามารถที่จะลงทุนได้ประมาณหนึ่งหมื่นบาท
อืม ครับ
อุปกรณ์อะไรต่างๆที่เราทำแต่เนี้ยประมาณไม่เกินห้าพันนะครับแต่ว่าทุนปูในการลงมาแต่ละรอบเนี่ย สูงสุดอยู่ที่ประมาณหมื่นนึงนะครับในขนาดแต่ว่าหนึ่งเมตรยาวสองเมตรห้าสิบนะครับตรงนี้ก็จะอยู่ประมาณนั้นนะครับแต่ว่าเวลาเราค่ายเนี่ยอาจจะถ้าเราไปรู้ไปด้วยเนี่ยมันจะได้เป็นเกือบเต่าตัวนะครับตรงครับผมครับต่อรอบนะครับ
เกือบเท่าตัวนะครับ ด้านหลังนี่เป็นไอไอไออะไรครับพี่
อ่าตัวนี้ก็จะอ่าเมื่อเราจะไม่เรามีอ้อยอย่างร่มอะไรพวกนี้ครับเราก็ใช้วายนะครับในปลองเนี่ยครับอ่าประเด็นก็คือบ่อรับน้ำเนี่ยเราจะใช้เป็นบ่อปูน
ครับ
จะไม่ใช้เป็นพลาสติกนะครับเพราะถ้าเห็นว่าอ่าปลองปูนเนี่ยมันสามารถที่จะดึงของเสียได้ต่างๆหรือจุดที่รับโซนในตามรูปพุ่นพวกปูนได้นะครับในเนี้ยอ่ามีมอเตอร์นะครับมอเตอร์ดอติดจากเนี้ยนะครับสูบน้ำ
ครับ
อ่าจากข้างท้ายเนี่ยครับแล้วก็ไปตัวหน้า อีกตัวนะครับแล้วก็ผู้น้ำจากข้างหน้าขึ้นระบบข้างบนแล้วก็ทำสะดือให้มาลงตัวไทยตัวเดิมนะครับอันนี้ก็เป็นระบบหมุนเวียนตลอดนะครับ
ก็คือแสดงว่าน้ำจะไม่มีน้ำเสียกลับคืนสู่ธรรมชาติเลยใช่ไหมครับ
ไม่มีนะ ครับมันไม่มีครับไม่มีนะครับ
เป็นการระบบน้ำหมุนเวียนนะครับเป็นการใช้น้ำระบบหมุนเวียนให้
ใช่ครับ ครับ
เกิดน้ำเป็น zero waste นะครับ
ครับบางตัวก็ใช้ได้แล้วนะครับตัวนี้อันนี้ยกได้แต่ว่าต้องระวังมือนิดนึงนะครับเพื่อ เพื่อเพื่อมันนี่ป่ะอันนี้ปูเมียตัวนี้เนี่ย รู้สึกจะเต็มแล้วตัวนี้นะครับตอนนี้เต็ม อันนี้ก็
ตอนนี้กลุ่มลูกค้าขายที่ไหนครับพี่
ส่วนนี้ก็กล้องกล้องมันจะมีตลาดอยู่ส่วนกลางอยู่แล้วครับส่วนกลางจะมีก็เป็นสิบโลยี่สิบโลห้าสิบโลพวกนี้มีอยู่นะครับ
อืม
อ่าส่วนใหญ่เนี่ยคนต่อไปที่ไปเลี้ยงทำได้เรียนนี่ว่าก็จะเงียบไปหมด
อ๋อ
อ่าแต่ว่าอย่างคนติดตามบางส่วนเลยครับที่ว่าเออแต่ว่าก็คือบอกต้องบอกกับพวกเรานิดนึงว่าการเลี้ยงปูดำเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ไม่ตายตัว
ครับ ครับ
เพราะว่าปูมาแต่ละรอบแต่ละรุ่นเนี่ยมันคนละคนละตีคนละนั่นกันนะครับเราจะจำเป็นว่าอ่าต้องเล่นิดนึงนะครับว่าแต่ว่าคา คาพื้นฐานต่างๆเนี่ยก็คือทุกคน มีอยู่แล้วได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าส่วนที่เรื่องนี้ว่าอ่าต้องจำเป็นว่าต้องมาเล่บางทีว่าเพื่อว่าแต่ละปูเนี่ยมันแย่เวียนซื้อแล้วตอนเนี้ยอ่าแล้ว
ตอนนี้พี่จะจำหน่ายกิโลอยู่ที่เท่าไหร่
ตอนนี้ ในต้นของบ้านเรา ฝั่งอ่าวไทยเนี่ยราคาปูมันจะขึ้นอยู่ประมาณสี่ร้อยว่าถึงห้าร้อยว่านะครับแต่ในต้นของฝั่งอันดามันเนี่ยตอนนี้ล่าสุด นะครับก็จะอยู่อยู่ที่สามร้อยว่าสี่ร้อยว่าเหมือนกันนะครับแต่ว่าตอนนี้คือน้ำจืดลง
อืม ครับ
เยอะนะครับบ้านเราเนี่ยปูน้อยนะครับทำให้ปูตาบ้านเราเนี่ยเพ่งว่าฝั่งอันดามันนะครับแต่ว่าหลังจากนี้ก็น่าจะสักเดือนสองเดือนก็คงราคาน่าจะเป็นปกตินะครับเพราะว่าสาเหตุว่าลูกปูมันก็สามารถขึ้นมาข้างบนได้แล้วนะครับเดี๋ยวลงทะเลไปนะครับตรงนี้
อืม ครับอืม ครับ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมตัวต่อไปนะครับที่นี่มีปลูกส้ม
ครับ กาปลูกส้มจุกุนครับ
ส้มโจกุนนะครับ
ครับส้มจุกุนครับ
ก็เป็นสิ่งที่แปลกใหม่ด้วยนะครับสำหรับอำเภอชะอวดของเรานะครับเดี๋ยวเราไปดูส้มโจกุนกันต่อครับ
ครับ
อันนี้เป็นส้มโจกุนนะครับ
ครับก็ในต้นของส้มจุกุนนะครับอันนี้เราก็เอากิ่งพันธุ์มาเราเราขยายกิ่งพันธุ์ด้วยนะครับแล้วก็ในการปลูกเนี่ยต่างหมดเนี่ยอ่าต้นนี้จะเราจะจ่ายเป็นในต้นของกี่ปีกี่เดือน
ครับ
อ่ากี่วัวนะครับก็คือ เน้นน้อยที่เราจะจ่ายนั่นแต่การส่วนใหญ่ที่เราผลเนี่ยในการกำจัดอะไรต่างๆเนี่ยก็คือเราจะใช้น้ำมักเป็นน้ำมักปลา น้ำมักปลาจะว่าเราสั่งปลามาให้ปูพวกเนี้ยแต่ว่ามันเลือเราก็มักต่อเอาใจในครัวเรือนอะไรที่เลือเราก็มักต่อ
ครับ ครับ อ๋อ ครับ
ก็คือใช้มักพืชใจกับสัตว์
ครับ
แต่ว่ามักสัตว์เรามาใช้กับพืช
อืม
นะครับตัวนี้มันจะช่วยได้เลยการนำส้มผลไม้ตัวหนึ่งกันที่มาช่วยอยู่
ครับ ทำไมพี่ถึงเลือกปลูกส้มอยู่ที่อำเภอชะอวดครับ
คือตีจะอ้วนเนี่ยกับน้อยได้นะครับน้อยได้วะนะน้อยน้อยคนที่เขามามาปลูกส้ม
ครับ เพิ่งเห็นครั้งแรกเหมือนกันครับ
อ่าส่วนใหญ่เป็นมังคุดนกฤดูอ่างอนกฤดูนะครับไอ้นี่ส้มก็คือเป็นตลอดทั้งปีนะครับอ่าช่วงช่วงเราที่เราปลูกเนี่ยแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นส้มเขียวหวาน นะครับแต่ว่าเออพื้นที่จะวัดนี่น่าจะปลูกส้มอยู่คุณได้ครับเช็คพื้นที่อยู่ประมาณช่วงปีเหมือนกันว่าได้ลงนะครับ
อันนี้เราต้องดูในเรื่องคาดินอย่างไรบ้างครับพี่
ก็ในส่วนการดินก็เราเช็คปกติดินเนี่ยก็คือมันจะให้ความว่านที่ชุ่มอยู่แล้วนะครับแต่ว่าในส่วนของความชื้นเลยครับความชื้นเนี่ยเราเช็คช่วงปีว่าอากาศชื้นได้ชุดเก็บไหนนะครับแต่ว่าพอเราเช็คได้ที่ถูกต้องแล้วว่าความชื้นบนเนี้ยได้นะครับเราก็อะไรเอาเอาต้นสุขุนเนี่ยมาลงนะครับก็คือแล้วไงว่าพอว่าความชื้นดีเหมาะสม
อืม ครับ
สูงสุดแล้วนะครับก็จะทำให้เวลาลูกมันใหญ่ลูกมันใหญ่ใหญ่ลูกแล้วเนี่ยมันก็จะไม่แตกนะครับบางทีบอกอันถึงจะปลีแตก
อ๋อ ครับ
มันจะความเย็นไม่พอขยายตัวโบรอนไม่พออะไรพวกนี้แกนเทียมไม่ถึงอะไรพวกนี้ครับนั่นนะครับ
ครับ อืม
ครับมันจะ
การปลูกส้มของพี่มีหน่วยงานไหนเข้ามาส่งเสริมหรือให้ความรู้ไหมครับ
ก็ตอนนี้ก็มีทางพัฒนาที่ดินนะครับและเกษตรนะครับตรงนี้ก็เข้ามาแล้วก็มีหลายๆหน่วยงานนะครับเข้ามาช่วยเหลือนะครับว่าโรยตำบันพืชรุ่นราคาบันพืชอะไรพวกนี้นะครับเขาก็
ครับ
มา support นะครับถึงกล้องมันกล้องลุ่มน้ำปากพนังเองก็ มีเวเข้ามาเยี่ยมเยียนนะครับ
ครับ
เวลาเรามีกิจกรรมอะไรก็มาถึงก็ เล่นู่นเล่นี่ก็ช่วย เร่งช่วยโบกกันนะครับปันนู่นปันนี่ได้นะ
ครับ อันนี้พี่ดูแลเรื่องโรคอย่างไรครับโรคที่เกี่ยวกับส้มหรือว่าพืชตระกูลส้มครับพี่
อ่าส่วนใหญ่ที่ ที่ใช้อยู่ก็คือไม่ใช่เป็นเป็นสารอนุหมากนะครับไม่ไม่ได้ใช้นะครับเพราะจะส่วนใหญ่จะเป็นน้ำส้มควันไม้ใช่ไหมแต่ส่วนใหญ่
อืม
น้ำส้มควันไม้แล้วก็ในต้นกล้องอีกตัวก็คือควันควันกล้วยซึ่งเราก็ พอดีเราเลี้ยงวัว
ครับ
เลี้ยงแพะเราจ่ายไฟฟันไฟตรงนั้นนะครับมันจะรุมอยู่
อืม
ส่วนหนึ่งนะครับเพื่อที่จะแต่ว่ามันจะไปช่วยเรื่องสั้นที่ทำให้ใบมันช่วยกันนะครับไอ้พวกแมงพวกเล่นมันจะไหลไปเองนะครับแต่ว่าอาจจะมีบ้างที่ทำให้
อืมครับ
มีโรคนะครับแต่ว่าเมื่อในต้นกล้อง พวกมะเร็งจอต้นอะไรพวกนี้นะครับเราก็ใช้ปูนข้าว
ครับ
นะครับยาเส้นเราใช้ลักกันแบบธรรมชาตินะเราธรรมชาติที่เราจะทำได้อันนี้ก็ลองลองลองเกเลย
ธรรมชาติครับนะ ครับการต้อนรับของลูกค้าเป็นอย่างไรบ้างครับ
การต้อนรับกล้องลูกค้าก็ถือว่าใช้ได้ครับตอนนี้ก็ทั้งเราก็ค่ายตามปกติกันอยู่นะครับ
ครับเดี๋ยวผมก็แกะส้มดูนะครับ ค่อนข้างผิวจะบางมากนะครับ
ครับบางบาง
อืมนี่นะครับผิวมีน้ำย้อยลงมาแล้วนะครับ
ครับ
ผิวบางมากนะครับมีกลิ่นหอมด้วย มีกลิ่นหอมด้วยนะครับ จากนั้นต้อง รบกวนพี่ต้องกินจุ่ม รองท่านผู้ชมดูนะครับ
ลองเทก่อนอันนี้ไม่รู้ว่าอันมาร่วมกัน มันจะอมเปรี้ยวอมหวานนิดๆกับไอ้น้ำจุกุนแต่ถ้าว่า
หวานแบบเปรี้ยวอมอมหวานนะครับ
อืม ได้ครับ เป็นคนใต้หน่อยเดียวหรือ <laughs> นะครับเนี่ย นะครับ ก็คือปกติมันลูกไส้เนี่ยครับจะประมาณอยู่ที่หกสิบราคาหกสิบแต่ถ้าว่าลูกไส้ใหญ่เบอร์ใหญ่นะครับจะไปลูกอ่ากิโลละแปดสิบ
ครับ อืม
ถึงหนึ่งร้อยนะครับอันนี้ อ่าไส้ไส้ลูกสาวบุญนะครับเนี่ยมันจะเหลือใหญ่นะครับ จะเหลือให้เดี๋ยวมันจะเป็นเป็นดอกอันนี้ผมเก็บไปไปสามสี่คนเลยครับ ทำที่กลางจุดใหญ่ๆนะครับเดี๋ยวเก็บไปมาตอนนี้นะนี่ครับอะไร อ่าจุดนี้ครับอ่าจุดนี้จะเป็นจุดล่างล่างล่างจากจุดเดียวที่ผมยืนที่ยืนกันอยู่นะครับเนี้ย นะครับก็จะเป็นลูกเยอะอันนี้ครับมันจะเป็นลูกเยอะมาก อันนี้กลมไทยได้เลยครับ อ่าเนี่ยอันนี้จะเป็นลูกดอกนะครับ ลูกมันจะเยอะ
เราจะดูอย่างไรครับว่าลูกในซึ่งเวลาเก็บเกี่ยวแล้วครับ
อ่าเราจะเล่นลักษณะนะครับก็คือเราจะกดท้ายนะครับแล้วลูกมันจะเอ่อนิ่มๆนะครับลูกจะเดินนิ่มๆนะครับตัวนี้
อืม
อ่าแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ย อ่าผิวนิ่มกำลังบุ๋มแบบนี้ครับเนี่ยเนี่ย
ครับ อ๋อแสดงว่าเราต้องคัดเลือกทีละลูกเลยครับนะ
ต้องต้องคัดด้วยครับต้องคัดเลือกแต่ก็มันมันจะเป็นช่วงอยู่เพราะว่าเมื่อส้มอยู่กุนเนี่ยก็จะเป็นเขาเขาจะเป็นตลอดปีอ่าเนี่ยมันรุ่นนี้เราคัดค่ายบางส่วนแต่มันจะมีรุ่นน้อง
ครับ
นะครับแล้วก็มีรุ่นอันนี้อันนี้เพิ่งออกล่าสุด
ครับ
แล้วก็จะมีดอกดอกไม้มานี่กำลังอ่าพอเทคไปเนี่ยครับมันจะเริ่มมีระวังตกลุ่มนะครับ มันจะมีดอกไม้ตาม
อืม
นะครับตัวเนี้ยนะครับ
ครับทำไมส้มก้องแปลงผีถึงต้องทำคางร้านพวกนี้ครับพี่
มันมันเป็นมันคือตอนมันมันไม่ใช่หมานะครับแต่ว่ามันนักมันนักเกิน อันนี้อันนี้เหล็กนัวครับมันผ่าลูกเราก็เลยให้เอาตัวนี้รับรับไว้นะครับตัวเนี้ยรับรับกิ่งไว้
อ๋อก็เลยให้ตั้งบนคางบนร้านพวกนี้ครับนะ
ครับ ครับตั้งบันดาลเลยครับผมเนี่ยในจุดไม้นี่ก็เหลือมกมาไม่เลยแล้วนะครับตัวเนี้ยอันนี้ก็เราเนี้ยเอามาตั้งกลางไว้ให้เพื่อที่จะไม่ให้กิ่งมันมันแบกเกินนะครับ ไม่ต้องคำซูมอ่านี่ครับ ครับผมเนี่ยนะครับเนี่ย
ถ้าเราไม่ทำไว้ให้ก็จะ
มันมันจะกิ่งหักได้ครับฮะเพราะว่าถ้าว่าเกิดว่ามีมาแรงมีมาแรงเข้ามาจอปะเนี่ยครับ
กิ่งฮักครับนะ ครับ
มันจะหักไปเลยครับหักหักคาดไปเลยนะครับอันเนี้ยเนี่ยอันนี้คือคือเหมือนแมงจอปะเนี่ยครับอันนี้พอเราใจปูนข้าวใจยาเส้นแล้วมันก็จะซ่อมเต็มตัวเองได้ไปด้วยนะครับ
ครับเอ๊ะแต่ผมได้ยินเสียงแพะร้องแล้วท่านเดี๋ยวเราไปดูที่แพะกันต่อว่าครับ
ครับ ได้ได้ได้ไปได้ครับ
ครับ
พอพอนี้ได้ได้จังว่าว่าได้เวลาอ่านพอดีลองลองมากนิดนึง
อ๋อ ครับครับไปไป
อ่ากับกับในส่วนของอ่ากล้องเรานะครับเป็นท่านเรียนรู้ที่ซ้ำนะครับเรื่องการเลี้ยงแพะเนี่ยอ่านี่เราก็เลี้ยงอยู่ปกตินะครับแล้วก็มันจะมีลูกคุ้นลูกไล่แล้วก็กลุ่มของเราทั้งหมดเนี่ยก็จะโยงใยกันต่างต่างจังหวัดนะครับเพื่อที่จะเป็นก็เรียกว่ากลุ่มแพะแปลงใหญ่
ครับ
นะครับแล้วก็
ตอนนี้พี่เลี้ยงแพะไส้พันธุ์อะไรครับ
อ่าไส้พันธุ์ไส้พันธุ์โบนะครับไส้พันธุ์โบอันนี้ก็อ่าผสมเป็นเป็นไส้พันธุ์ผสมนะครับมีโบแล้วก็มีเอ็งโกพวกนี้กับผลแต่ต้นนี้ก็จะเป็นโบมากกว่านะครับอันนี้ผสมลูกโบนะครับอันนี้เป็นลูกคุ้นทั้งหมดครับอันนี้
อืม
อันนี้จะเป็นลูกคุ้นอ่ากอกนี้จะเป็นลูกคุ้นทั้งหมดที่เราคัดมาจากนู้นเลยครับไอ้นู้นจะเป็นกอกใหญ่อีกตัวนึง
อ๋อครับ
นะครับ <coughs> ไอ้นู้นเป็นโปเมปั้นนะครับเป็นโปเมปั้นแล้วก็ <coughs> บ่อลูกใหญ่กลมคุ้นเราจะพามาไว้ที่นี้ นะครับเพื่อที่จะคุ้นในนี้นะครับ
ครับอันนี้พี่ก็ให้กินหญ้าที่ในสวนครับนะ
กับตัดหญ้าในทั่วนายกินนะครับแล้วก็ไอ้พวกไอ้พวกขี้เพมูลเพพวกทั้งหมดเนี่ยครับเราก็จะเอามาใช้ในในแปลงทั้งหมดนะครับแปลงอันนี้บางทีเราก็เอามากองไว้ข้างนอกเนี่ยครับเศษหญ้าที่กินเลือดทั้งหมดมากองไว้
ครับ
อ่าปีละสองครั้งที่เรามากองพอสาเหตุว่าพอว่าหนึ่งปีพอข้าวหน้าฝนปั๊บมันจะยุบหมดเลย
อืม
อ่าพอว่าช่วงหน้าฝนหรือมาหรือว่าช่วงเราตีน้ำมัดน้ำมาปุ๋ย อ่าเรากองไว้บนทั้งหมดเนี้ยก็จะทำให้ต้นไม้ทุกต้นที่เรามีในแปลงได้รับกินหมดเลยนะครับตรงนี้เราไม่ต้องจำเป็นจะต้องไปหาปุ๋ยข้างนอกมาเสริมนะครับตรงนี้นะครับ
อืม
ส่วนในส่วนพวกนี้ก็วันนี้พอดีเรามากับข้าวจังว่ากินพอดีเพราะมันต้นนี้จะให้กินเช้ากับเที่ยง อาหารแปรเนี่ยจะให้กินต้องช่องเวลานะครับช่วงเย็นจะให้พักอย่างเดียวนะครับ
แค่นั้น อืม
ในวันนี้ก็
มาต้องป้อนอาหารแพะใช่ไหมครับ
ครับ จ่ายจ่ายแต่ว่าแต่ว่าไม่ไม่ไม่ปลื้มย่าอยู่ตานอกอยู่พอดี
อ๋อ
อ่าตัวโน้ก็ไอ้โน้ก็จะเป็นลูกคุ้นที่เพิ่งเข้าไม่มาเด็กอ่าช่องตามวันที่ผ่านมาไอ้โน้ก็ทิพย์เอาลูก
อ๋
ครับราคาก็ตอนนี้อยู่ร้อยสิบ ร้อยเก้าร้อยเก้าร้อยเก้าบาทร้อยสิบเรารู้สึกว่าตอนนี้ของกลุ่มนะ
ต่อกิโลครับ ครับ
ของกลุ่มอยู่ประมาณนั้นแต่ว่าส่วนหลักเนี่ยผมผมแบ่งตอนนี้ครับพื้นที่สามไร่ทั้งหมดต่างยาง ยางสองไร่ปลูกตอมปลูกอ่าปลูกทุกอย่างครับปลูกสละปลูกหมวงมั่งเลยมั่งครับในเนี้ยแล้วก็มีวัวกันมีวัวเราเลี้ยงวัววันนี้วัวผมไปเอาออกไปแล้ว <coughs> นะครับแล้วก็มีแปรชุดหนึ่งก็คือกินหญ้าในแปลงทั้งหมด นะครับกี่วัวกี่ไรก็ทั้งหมดอยู่ในนี้หมดกับรอยน้ำลงพื้นที่ก้าวมายางก็ถือว่าออกดีไหมก็ออกดีนะครับเพราะว่าต่างกี่เปกี่วัวเป็นปุ๋ยทั้งหมดอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับช่วยช่วยได้เยอะนะครับช่วยได้เยอะตรงนี้ครับครับอันนี้บอกว่าโบนี้เอ่อไอโบไอโบพวกเนี้ย
ครับ เป็นสมุนไพรครับนะซึ
เป เราอยากประมุ่นไปแล้วก็เปกินเนี่ยเปมันไม่รู้จักรสขม มันจะกินได้เต็มที่เลย แล้วก็เป็นยาเหมือนกันนะครับตรงนี้เนี่ยก็เลยปลูกไว้ตามปกติให้ขึ้นไปบ้างนะครับบางส่วนนี่ก็เลยจะได้ไอ้ตัวนี้ผมมันจะไปแปรรูปส่วนหนึ่งกันเลยดอกจากเปแล้วก็คือเป็นน้ำยามักพุ่ม
อืม อ๋อครับ
อันนี้เราไปรูปทำเซรุ่มเซรั่มไอ้พวกนั้นนะครับแต่แล้วก็ทำมักน้ำมัน นะครับก็คือเอาไปกว้านเลยเอาไปกว้าน
ครับ อืม
นะครับแล้วก็มักทำมันน้ำมันเราตาปุ้มพวกนี้นะครับไอ้ อ่าหลอดงอกนิดนึงอ่า หลักร้าอ่าผิวหนังวัว
ครับอืม
พวกนี้ครับ ถือว่าเราก็แปรรูปได้ได้เรื่องนะครับตรงนี้เนี่ยอันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เป็น กี่เปกี่ไรทั้งหมดไอ้ที่เราเอามาใส่มักไอ้นี่ลูกเปล่าตั้งไว้
<chuckles>
เจ๊ๆนะฮะไอ้นี่ปลาหนังว่อมอีลงปลูกมาได้ปลูกที่นะครับ
ครับ
แต่อันเนี้ยนะครับก็จะเป็นปุ๋ยมัก เดี๋ยวตัวนี้ดิ <laughs> กินเลยกินเลยเนี่ยครับเป็นปุ๋ยมักที่ที่เรามักที่ได้มาจากกอกเป ที่ไร่เดือนที่เราแม่นแล้วเรื่องนี้จะต่อไปนะครับอนาคตก็จะเป็นดินปลูก
อืม
ที่เราป้าไปทำดินปลูกไอ้ใกล้กับชาวบ้านจำได้ นะครับเนี่ยซึ่งมาดินจะช่วย
ครับในบ่อมักหนึ่งบ่อนี่ประกอบด้วย อะไรบ้างครับเนี่ย
อ่า อ่าเศษหญ้าเศษหญ้าสามส่วนแล้วก็ มูลสัตว์หนึ่งส่วนก็คือไอ้นี่ต่างกี่วัวกี่แปะก็คือหนึ่งส่วนแล้วก็เรามักมารวมนี่หน่วยคนเนี่ยหญ้าเยอะนะครับหญ้าเยอะตอนนี้ล้วน
ครับครับนี่ก็ยุบนะครับนะ
เริ่มเริ่มเริ่มล้วนแล้วนะครับ
ยุบเปื่อยครับ
ซึ่งถ้าว่าเนื้อเยอะเนี้ยนะครับถือว่าเราที่ปลูก เย็นดี
อืม
นะครับแต่ว่ากระบวนการของผมยังยังไม่เต็มที่เพราะสาเหตุว่าผมจะต้องเอาไส้เดือนที่ผมเลี้ยงอยู่กันนั้นมาปล่อยเพื่อให้กินอีกรอบนึง
ครับ ครับอันนี้เป็นขี้ขี้แพ้ครับ
นะครับเพื่อ กี่เปครับ
อ๋อ
กี่เปนะครับ
ไปบีบแล้วว่าลูกเป็นเม็ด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 อะไรกลม
ครับ มันเนี่ยนะเราเราจะได้แบบนี้พอได้ก็คือเทศไม้เทศเล็กพวกนี้มันให้ตัวอยู่แล้วนะครับ ผลสุดท้ายพวกนี้เนี่ยตุยเริ่มตุยแล้วครับเนี่ย
ๆครับ เย็นนะครับนะ
เริ่มล้วนแล้วเริ่มเย็นแล้วนี่ถือว่ากระบวนการแก่ครบแล้ว ครับเมื่อเมื่อกี้เดี๋ยวเราไปเละเปกันมานะครับเดี๋ยวก็ส่วนใหญ่ครับอ่าเปเนี่ยมันจะมีลูกแต่
ครับ
พอมีลูกมันจะมีนุ่มนะครับบางเท้าก็ให้ดูดบางเท้าก็ไม่ให้ดูดซึ่งบางเท้าเนี่ยผมไม่ให้ดูดเราต้องดีดนะครับเราดีดเราผ่านกัน แบบฆ่าเชื้อมาเรียบร้อยนะครับตรงนั้นทุกตายเสร็จแล้วเราก็มาแปรรูปเป็น สบู่นมแปะนะครับไอ้ตรงเนี้ย ซึ่ง สบู่นมแปะชุดเนี้ยเราไม่ใช้ แกสลีน มาทำนะครับก็คือกระบวนการของเราในใช้น้ำมันทั้งหมด มาทำให้เป็นมากวนมากวนน้ำมันเพื่อที่จะให้เกิดเป็นเนื้อสบู่กินเป็นเนื้อสบู่นะครับเพราะว่าเป็นเนื้อสบู่เสร็จแล้วพวกเนี้ยใจถือว่าดีมากนะครับแล้วหอม
อืม
นะครับตัวเนี้ยจะหอมนะครับที่เราใช้นะครับแต่ในส่วนของการทำสบู่เนี้ยตัวเนี้ยมันจะมีได้ได้กล้องทีนี้นะครับมันก็มีได้ชุดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดชุดนะครับแต่ว่าเมื่อชุดที่หกกับชุดที่เจ็ดเนี้ยอันนี้จะตามฤดูกาลนะครับแต่ว่าในส่วนของนมแพะเองเนี่ยเรากระจายแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือเราจะส้มน้ำผึ้งด้วยสมุนไพรแล้วนมแพะแล้วแล้วก็เราจะใช้น้ำผึ้งจันโรงถึงเราเลี้ยงอยู่เองด้วยนะครับตำบลเนี้ยเป็นน้ำเป็นผึ้งจันโรงทั้งหมดนะครับเอามาผสมกับ
ครับ
เนื้อสบู่นะครับตรงนี้เพื่อที่จะให้เราได้ใจสิ่งที่ดีที่สุดนะครับตรงนี้อันนี้ก็มาจากในตัวนึงนะครับตรงนี้เรามาแปรรูปอีกที่หนึ่งนะครับผมมาตรงนั้นเสร็จเรามายินดีตู้ผลิตภัณฑ์เราอีกนึงนะครับอ่าจริงๆแล้วก็ไอเดียมันที่ผมว่านะครับเพราะว่าเรา
ครับ
เรามักมักไอ้นั่นเลยนะเดี๋ยวนะ
ครับ
มักเสร็จแล้วถึงเรามากาวตุ้งแบบนี้ครับเรามากาวตุ้ง นะครับพอเรามากาวตุ้งปั๊บเนี่ยเราจำได้ ตัวละ ยี่ห้าถึงสามสิบบาทได้นะครับอันนี้เป็น อ่าในตุ้งเนี่ยแค่ว่าห้าลูกนะครับตรงเนี้ยแค่ห้าลูกเราเราตรงเนี้ยแต่ว่าตามว่าในตุ้งเนี้ย คุณสมบัติตุ้งไม้ตุ้งนะครับพอทุกอย่างเรามา เรามาคลุกเคล้าผสมกันทั้งหมดแล้วก็มันเย็นแล้วมันเย็นแล้วพร้อมคลุกได้เลยนะครับตรงนี้นะครับ
ครับ อันนี้เราไม่ต้องไปส้มดินให้เพิ่มเติมแล้วปลูกได้เลยครับ
ไม่ต้องไม่ต้องเลยครับคลุกได้เลยครับอ่าแต่ว่าในส่วนของอีกตัวนะครับก็คือตัวเนี้ยที่ผมเล่งเดียวว่ามูลไส้เดือน แต่ที่ผมเล่งอยู่ได้ตัวเดี๋ยวตั้งเลี้ยงปูก็ได้มูลไส้เดือน อ่าอีกเดียวก็ไปเลี้ยงเปก็มาเล่งว่าเอาขี้เปมาทำปุ๋ยหมักมาทำดินปลูกมาทำอะไรต่างๆก็เอาตัวนี้ไปวนการไปไปกินอีกรอบนึงเพื่อที่จะให้มันเล็กๆขึ้นนะครับสุดท้ายเนี่ยก็คือเราก็เลี้ยงไส้เดือนเองกันทีนี้นะครับแต่สุดท้ายก็มาบรรจุตุ้งแบบเนี้ยนะครับถึงแต่ว่าตุ้งใหญ่เนี่ยทบนึงสี่ร้อย
ครับ
อ่าก็ แต่ว่าสร้างเป็นตันมันก็ลดเรื่อยลดเรื่อยแล้วก็ยิงชื่อยิงมากยิงทุกลง
อืม ครับ
นะครับแต่ตุ้งนี้ก็อยู่ประมาณสี่สิบบาทอันนี้หนึ่งกิโลอันนี้หนึ่งกิโลนะครับ <coughs> ในส่วนของ ตรงเนี้ย ก็เดี๋ยวเราไปเล่การเลี้ยงไส้เดือนไหมนะ
ครับได้ครับ
อ่าเพราะว่าการเลี้ยงไส้เดือนเนี้ยเราก็ถือว่าเราก็เลี้ยงกันอยู่หลายคนนะครับตรงนี้ก็ในส่วนของเราเองเนี่ยเดี๋ยวก็มาเล่ในโปรงผมผมมันจะเลี้ยงโปรงนะครับส่วนใหญ่ก็ที่เราเลี้ยงกันอยู่นี่ก็ ก็จะเป็นอยู่ประมาณนี้นะครับ
อันนี้ปีเลี้ยงสายพันธุ์นะครับ
ไส้พันธุ์ไส้พันธุ์เอฟครับอันนี้
เอ เอฟ African Color ครับนะ
ที่เราเลี้ยง ครับเนี่ยมัน <coughs> ครับนี่เหลือมกี้นะครับ
อันนี้คือขี้มันนะครับ
เหลือมกี้บนนี้จะเย็นนะครับจะเย็นเนื้อมันจะละเอียดวะนะครับตรงเนี้ยนะครับอันนี้เพลงเรียน
ครับ ครับ
เพลงได้จบทั้งหมดเลยนะครับพอถ้าเราไปไปใช้ปั๊บเนี่ยไอ้ตัวนี้เราจะมีการผสมของเชื้อตะกรูมาเชื้อราเขียว
อืม ครับ
ด้วยนะครับตรงนี้ของมอโตโลก็มาในนำไว้เราได้ใจรวมกันนะครับแล้วเราแต่ก็ทุกกระสอบที่เราร้อนเราทีนี้ร้อนครับไอ้ตัวนี้ครับใจเปลนี่ร้อน
อ๋อครับ
ลดต้นทุนนะครับไม่ไม่รู้เขารู้จักกันไหมเนี่ยอยู่นะครับอาจจะรู้จะเป็นร้อนตัวร้อนมุน
ครับ
ร้อนมุนปุ๋ยนะครับแต่ของเราในใจตัวนี้ก็คือวีไปวีมาซึ่งเม็ดปุ๋ยยังจะล้นมาต่างต่างค่ายเนี้ย อ่านะครับแล้วก็มีตัวเล็กๆก้องไส้เดือนนะครับ ลุดลดลงไปกันแล้วก็มีไข่ลุดไปกันนะครับก็ติดอยู่ในทุ่งนั้นเลยครับกระตาว่า
ก็แสดงว่าเกษตรกรที่ซื้อไปก็สามารถเอาไปขยายพันธุ์นะ
ไม่ได้ได้เดี๋ยวผมป้าไปเล่เรื่องการใบไม้ยักษ์ธรรมชาติ นั่นเลยแบ่งคิดตรงนี้แล้ว ก็ในส่วนของผ้าอีโคพรินนะครับก็คือเราใจใบไม้จากธรรมชาติ
ครับ
นะครับวันนี้ก็ในส่วนของการการพิมพ์ตั้งแบบเว็บต่างๆเนี่ยอันนี้ก็คือการแปรรูปมาแล้วพอเราพิมพ์แล้วเราเราแปรรูปมานะครับเราทำกระเป๋า กระเป๋าตัวเนี้ยนะครับแต่ก็มีไส้เราไปได้จริงๆมันเช้าๆเราจบนะแต่ว่านี่เบาๆลงไปเลย เบาๆลงไปเลย นะครับเนี่ย แต่ว่าเบาๆลงไปเลยก่อนนะครับตรงเนี้ยงั้นเลยเราเป่าเราไปเลยคนละหน่วยนะครับ ซึ่งเนี่ยครับใบหนึ่งที่เราจำได้กันอยู่ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ ราคาอยู่ที่ พันกว่าบาท
อืมครับ
นะครับตรงนี้ใบหนึ่งก็มีสับในมีเรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็คือจริงๆแล้วเราเอามาจากใบไม้จากธรรมชาติเลยนะครับที่มีตัวไป ไม่ว่าจะอยู่ในแปลงหรือว่าอยู่นอกแปลงแต่ตัวนี้จะใช้ที่สะดวกที่สุด
ครับ
นะครับใบไม้ประเทศไทยเราเนี่ย ตื้อว่าใบไม้นี่ให้ซี่ได้เยอะแล้วก็มีรูปแบบที่ <coughs> หลากหลาย
ครับ
นะครับ
ตอนนี้มีหน่วยงานไหนเข้ามาส่งเสริมสนับสนุนครับ
มี ตอนตอนนี้ของเราเนี่ยในเรื่องนี้ยังไม่มีที่ยังไม่มีที่ครับ
อ๋อยังไม่มีอันนี้คือเราได้รูปแบบการทำวิธีการทำมาจากไหนครับ
คิดกันว่าเราทำเพื่อที่ให้มีที่ที่สั้นของเปล่าดีๆนะครับตรงนี้นะครับมีเห็นเมื่อก่อนมีการมีการยอมผ้าทำผ้ามัดยอมมีการ
ครับ
ทำผ้าไล่ๆแบบนะแต่ว่าเราว่าดีแต่ใดห้าจากที่ธรรมชาติได้แต่พอห้าที่ธรรมชาติมันนึกว่าถ้าเราไปต้ม
ครับ
ก็ไปอีกแบบนึงอ่าแต่ถ้าว่าเราเอามาพิ้นแบบนี้การไอ้แบบนึงบางคนตีบางคนก็ใจระบบการตีการตีทุบ
ครับอืม
นะครับถึงตัวนี้ก็ข้องทีมจุดอนุรักษ์ อุทยานอะไรพวกนี้หรืออาจจะเป็นหน่วยพิทักษ์ป่าพวกนี้เขาก็จะโซนบางส่วนอยู่กันนะครับแต่ว่าไม่ได้ทำกันเอาจริงเอาจังก็คือโซนในโปรูว่าอ๋อที่นี่ใบนี้เกิดที่นั่นนั่นแบบนี้
ครับ อืม ครับ
นะครับก็คือมาลงผ้าแบบนี้แต่ทุกท้ายเราเราเห็นมองเห็นว่า ทางเราที่ได้ทำตรงนี้เกิดขึ้นมาได้ว่าแรงทำนะครับพอเราเห็นว่าตัวนี้มันตอบโจทย์เรื่องการท่องเที่ยวด้วยนะครับเราก็เลยเอาตัวเนี้ยมายึดแล้วก็มาแปรรูปมาแปรรูปต่างๆนะครับก็คือสีแต่ละแต่ละชนิดเนี่ยเหมือนต้นไม้แต่ละใบนี่ครับ
ครับ
มันจะออกสีไม่เหมือน
ครับ
อ่าสีเหลือง
อันนี้มาจากใบใบใบไม้เลยครับ
อันนี้อาจจะเป็นไอ้พวกน้ำหับกาโอนะครับปีกากาโอ อ่าใบซักกาโอ นะครับแต่ได้ได้ได้อย่างนะครับบางตัวอ่าสีสีบางตัวที่เรามาทำเนี่ย อ่าอาจจะไม่ต้องเป็นสีก็ได้
ครับ
นะครับแล้วก็ในท่อนตรงนี้ครับไอ้นี่เป็นผ้าที่เราปริ้นออกมาทั้งหมดพอเราปริ้นออกมาเสร็จแบบนี้แล้วนะครับเราสามารถที่จะเอาไป อ่าแปรรูปเลยนะครับเพื่อที่จะทำเพื่อก็ได้ให้เนื้อผ้าจากใบไม้
ครับ
กับผ้าหนึ่งพื้นไม่ราคาไม่มากนะครับทำให้ไปเกิดมูลค่าที่เพิ่มขึ้น
ครับ
นะครับมีผ้าหนึ่งชิ้นเราได้ สามสิบชิ้นโดยที่ว่าเราไม่จำเป็นต้องไปใช้ที่เคมี
ครับ
นะครับตัวเนี้ย
ทีนี้ก็มีกิจกรรมอยู่มากมายนะครับถ้าเกิดว่าอ่ามีคนจะสนใจมาเรียนรู้หรือว่าอยากจะติดต่อสั่งซื้อสินค้าเข้ามาชมแปลง
มาครับมา ครับ ครับ ครับ
สามารถติดต่อช่องทางได้ได้บ้างครับ
อ่าอ่าเฟซบุ๊กนะครับก็ในส่วนของ Facebook เนี่ยเป็นบางบางคุระฟาร์มท่าสมิทอ่าจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับตรงนี้ในการในส่วนของไลน์ก็ไลน์ใช้เบอร์เดียวกับเบอร์โทรนะครับอ่าศูนย์แปดหก สองเจ็ดหกเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับแล้วก็ถ้าว่าเพื่อท่านใดอ่าเหยียกไม่ถนัดอ่าถ้าเหยียกชื่อเต็มกันในคุณละเดชอยู่ประมาณก็เหยียกว่าน้องชี่นะครับคือผมมันชื่อชี่นะครับอ่าเราสามารถที่จะประสานติดต่อโดยตรงกันได้นะครับตรงนั้นนะครับครับ
ครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามา
ครับ
อีกครั้งตามเบอร์โทรที่อยู่ด้านหลังนี้นะครับ
ครับ
ก็ทีนี้นะครับมีกิจกรรมต่างๆให้ท่านผู้ชมได้มาเรียนรู้เยอะแยะนะครับที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตของตัวเราเองนะครับนำไปปรับใช้ทีนี้ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างนะครับที่อยากจะให้ท่านผู้ชมนะครับเข้ามาเรียนรู้ได้วันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับก่อนพบกันไหมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ